โอเคครับ มาต่อข้อ สิบแปด กันนะครับ หยดน้ำมันนะครับ สิบกำลังลบห้ากิโลกรัมอันนี้นะครับเคลื่อนที่เข้าบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าเข้มนะครับสองคูณสิบกำลังสี่นะครับนิวตันต่อคูลอม นะครับมีทิศพุ่งลงในแนวดิ่งปรากฏว่าน้ำมันลอยหยุดนิ่งได้นะครับประจุน้ำมันเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับลุยเลยนะครับวาดภาพอันนี้ก็เหมือนเป็นการทดลองหยดน้ำมันของมิลลิแกนนะเดี๋ยวเราไว้ ในบทของบทที่สิบสองนะครับบทฟิสิกส์อะตอมนะครับเดี๋ยวได้สิบสองป่าวะ สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าไอเดียประมาณนี้นะครับมีหยดน้ำมันอันนึงนะครับลอยอยู่ซึ่งจริงๆในการทดลองเนี่ยมันจะประมาณว่าเราจะต้องพ่นละอองน้ำมันลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็ น้ำมันหยดน้ำมันพวกนั้นมันก็จะเหมือนมีการเสียดสีกันแล้วก็มีการรับถ่ายประจุอะไรอย่างงี้มานะครับพอมันมีรับถ่ายประจุมามันก็เลยเหมือน พอมันเกิดการเสียดสีใช่ไหมครับเสร็จแล้ว หยดน้ำมันนั้นดบลงมานะครับหยดลงมาตามแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับก็ถูกแรง ผ่านบริเวณที่มีสนามไฟฟ้าก็ปรากฏว่าบางน้ำมันนะครับก็ลอยอยู่นิ่งได้บางน้ำมันก็ ลงเร็วขึ้นหรือบางน้ำมันก็ขึ้นที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราสนใจตรงที่มันหยุดนิ่งเพราะว่าตัวที่มันหยุดนิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดการ balance ใช่ไหมครับหรือสมดุลกันของแรงแน่นอนเพราะถ้ามันหยุดนิ่งได้ก็ sigma เป็นศูนย์ใช่ไหมฮะมัน sigma เป็นศูนย์ปุ๊บทีนี้เรามาพิจารณาของแรงมันก็คืออะไรครับแน่นอนว่าหนึ่งตัวคือมีแรงน้ำหนักแน่ๆแล้วพอวัตถุหรือหยดน้ำมันตัวนี้เนี่ยอยู่ในระหว่าง แผ่นโลหะคู่ขนานสองอันนะครับที่มีบริเวณสนามไฟฟ้าแบบนี้นะครับแน่นอนว่าอีกแรงหนึ่งก็ต้องเป็นแรงไฟฟ้าแน่ๆนะครับ F เท่ากับ คิว อี นะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของการทดลองอันนี้ว่าทำให้เราสามารถหาประจุอิเล็กตรอนได้นะครับอันนี้อันนี้ในอนาคตว่ากันแต่ว่าในข้อนี้เราอยู่ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตก็คำนวณตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ ก็สนามไฟฟ้านะครับที่พุ่งลงในแนวดิ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการบอกให้ทราบนะครับว่าเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแต่แน่นอนนะครับในท้ายที่สุดนะครับแล้วก็คำนวณตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือผลรวมของแรงนะครับชี้ขึ้นกับชี้ลงเท่ากันนั่นเองนะครับสมดุลของแรงลอยอยู่นิ่งได้นะครับก็จะมีอะไรครับเป็น คิว อี นะครับเท่ากับ เอ็ม จี นั่นเองนะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาก็ได้แล้วนะครับเพราะต้องการหาประจุนะครับบนหยดน้ำมันก็ เอ็ม จี ส่วน E นะครับ เอ็ม จี ก็เท่าไหร่ครับก็สิบกำลังลบห้านะครับ G ก็สิบ E ก็คือ สองคูณสิบกำลังสี่ใช่ไหมฮะอย่างก็คำนวณตัวนี้นะครับก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็นห้าคูณสิบกำลังลบเก้า ใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนนะครับไม่ข้อสามมาข้อสี่ที่เราต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่อว่าการที่มันเกิดภาพแบบนี้ได้นะครับประจุนี้ต้องเป็นประจุอะไรนะครับซึ่งสนามไฟฟ้านี่ก็ถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้นะครับว่าแรงที่กระทำกับประจุและมีทิศสวนสนามเนี่ยทิศสวนสนามก็คือประจุอะไรครับประจุลบนั่นเองใช่ไหมครับถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราบอกว่าอะไรเราบอกว่า สนามไฟฟ้านะครับชี้จากบวกไปลบใช่ไหมถ้ามีแรงกระทำชี้ไปทางบวกก็แปลว่าตัวมันต้องเป็นประจุลบนั่นเอง <laughs> ทันไหมฮะอันนี้ก็เป็นวิธีดูง่ายๆอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับก็เลยตอบเลยครับตอบสามเอ้ยไม่ใช่ตอบสี่ <laughs> โทษทีครับ <laughs> ประจุเป็นลบนะครับนะครับก็จะต้องตอบเวลาตอบก็ประจุก็เป็นลบห้าคูณสิบเป็นลบเก้านั่นเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสิบแปดนะครับ